อีกไม่กี่นาทีจากนี้ น้ำหวาน จะตื่น
ก่อน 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 ฝันกันใช่ไหม เพิ่งตื่น แต่รู้สึกเหมือนตื่นนานแล้ว
ใช่หวาน เราฝันเหมือนกันเลยอ่ะ
ฝัน เป็นฝันที่น่ากลัวดีเนาะ เพราะมันรู้หมดเลย ว่ากรไปเอากับใครบ้าง รู้จักชื่อนี้ไหม เมษา ชมพู่ แต่ที่น่ากลัวกว่า มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมกร
หวาน หวาน มันไม่ใช่อย่างที่หวานคิดนะ
มึงอย่ามาพูดคำนี้นะ มึงมันเลว ผู้หญิงทุกคนบนโลกเจอคำนี้ตอนที่จับได้ว่าแฟนตัวเองไม่ซื่อสัตย์ มันไม่ใช่อย่างที่คิด แต่มันก็ใช่ ถูกไหม
หวาน คือเรารู้ว่าเราผิดนะหวานแต่ว่า
แต่ก่อนเลือกที่จะซ่อน เลือกที่จะโกหก เลือกที่จะทำกับหวานเหมือนเป็นของตาย
หวานเราขอโทษ เราขอโทษ
ปล่อย ขอโทษเหรอ คำขอโทษของมึงมันไม่ช่วยอะไร มันไม่ได้ลบอะไรที่มึงทำไว้เลย แล้วกูก็ไม่รับคำขอโทษของมึง เงินที่มึงยืมแม่กูไปอ่ะ หามาคืนให้หมดด้วยนะ กูไม่ได้อยากทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะ แต่ถ้ามึงไม่ทำอะไรสักอย่าง เรื่องมันใหญ่กว่านี้แน่ ดีนะ ที่จีนเป็นคนก่อเรื่องทั้งหมด ไม่งั้นก็คงนอนสบายอยู่ตรงนี้ไปอีกนาน ทำได้ไงวะก่อน ฮะ ทำได้ไงวะ มึงทำได้ไง
หวานหวานหวานใจเย็น
โกหกไปเรื่อยๆนอกใจไปเรื่อยๆ มึงใช้ชีวิตเร็วๆของมึงแบบนี้ต่อไปเลยนะ วันหนึ่ง มึงจะไม่เหลือใคร แม้แต่ตัวมึงเอง